ภาวัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจัชชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ญาติโยมทั้งหลายนั่งหลับตานึกถึงภาพพระหรือว่าภาพยันต์เกราะเพชรแล้วภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ถ้าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายประการใดไม่ต้องไปสนใจ ถ้าทนรำคาญไม่ไหวก็หนังสติ๊กดีดหูมันสักทีหนึ่ง ไปเรื่อยๆถ้ารู้สึกร้อนหูร้อนหน้าหนักตัวหนักไหล่หรือว่าบางทีก็ขนลุกน้ำตาไหลร่างกายยกโคลง นั่นเป็นลักษณะของยันที่เข้าจับตัวของเราแล้ว อย่าใส่ใจอาการของร่างกายจะเป็นอย่างไรปล่อยให้เต็มที่ไปเลย ต่อให้อยากจะร้องกรีดให้ลั่นไปหมดก็ปล่อยให้ร้องไป ส่วนที่เหลือเดี๋ยวพระหรือว่าเทวดาท่านจะดำเนินการต่อให้เอง ให้ทุกท่านตั้งใจพนมมือที่มีธูป3 ดอกเทียน1 เล่ม นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าหรือยันเกราะเพชรแล้วภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา